บรรยากาศของการมีส่วนร่วมในจังหวัดพิษณุโลกเริ่มคึกคักขึ้นอีกครั้ง หลังจากนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้เปิดตัวโครงการ SML ภายใต้แนวคิดส่งตรงโอกาสถึงชุมชนโดยชุมชนเพื่อชุมชนเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นการจุดประกายความหวังใหม่ให้กับชุมชนต่างๆทั่วประเทศ หนึ่งในพื้นที่ต้นแบบที่ตอบรับนโยบายนี้อย่างกระตือรือร้น คือบ้านมะตูมหมู่หนึ่ง ตำบลมะตูม อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งชาวบ้านต่างเห็นพ้องต้องกันว่าโครงการ SML ไม่ใช่แค่เพียงนโยบายกระจายงบประมาณจากส่วนกลาง แต่คือโอกาสสำคัญในการกำหนดอนาคตของชุมชนด้วยตนเอง
สวัสดีค่ะดิฉันนางนิรินการชาวเหนือ เป็นประธานกองทุนหมู่บ้านมะตูมหมู่หนึ่งตำบลมะตูมอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลก กองทุนนี้ตั้งมาประมาณเริ่มตั้งแต่พศสี่สิบ สี่สิบสี่ ถึงปี ห้าหกสิบแปดก็หลายปีพอสมควรนะคะแต่ฉันรับมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบค่ะไม่ได้เริ่มแต่แรกนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็กองทุนของเราเนี่ย ทำมาก็ด้วยความโปร่งใสมาตลอดคือมีการรับฝากเงินมีการเอาเงินสาธารณประโยชน์เนี่ยมาใช้ประโยชน์กับสังคมมากมาย
พี่มอพี่งอมองมองเห็นโอกาสอะไรกับกับโครงการนี้บ้าง
โอ้ดีมากเลยค่ะเพราะเป็นการที่ว่าเขาตามใจชาวบ้าน ว่าต้องการสิ่งไหนที่เขาต้องการชาวบ้านไม่ต้องบังคับเขาว่าเขาต้องการอะไรแต่ว่าเขา เขาจะรู้ว่าของเราเนี่ยมันต้องมันมีขาดอะไรเขาจะรู้เพราะว่าสภาพของเขามีขนาดนี้ค่ะเพราะว่า เป็นโครงการที่เขาเรียกว่าตามใจชาวบ้านให้ประชาชนเนี่ยมีมีมีสิทธิ์มีเสียงในการประชาคมเสนอความเห็นมาได้โดยที่เป็นโอเพนไม่ไม่ได้ปิดของเขาว่าต้องอย่างนี้นะต้องอย่างนี้นะแต่บางทีเราก็ บางทีบางคนก็ไม่เข้าใจนะ SML คืออะไรอะไรก็จะไปสอดคล้องกับกมสมัยก่อนเนี่ยเขามีกม แต่ว่า SML นี่เขาใช้ชื่อทับของของระดับระดับความใหญ่เล็กกลางของของหมู่บ้าน นะคะหมู่บ้านเราเป็นบ้าน M M ก็คือห้าร้อยขึ้นไปเราก็จะได้ M นะคะแต่นี่ความต้องการของประชาชนในการโครงการนี้เรายังไม่รู้เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะมีการประชาคม
อืม ค่ะ
นะคะเอาเอาของจริงๆเลยค่ะว่าเขาเขาจะต้องการอะไรที่เราจะเรียงลำดับความต้องการ อันนี้อันนี้ เอาเสียงส่วนมากมากน้อยปานกลางก็เราก็จะไล่มานะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อยากฝากอะไรถึงเพื่อนบ้านหรือว่าหน่วยงานที่ดูแลโครงการนี้บ้างไหมคะ
อ๋ออยากให้ชาวบ้านมามีส่วนร่วมกันเยอะๆเราจะได้มีความรู้แล้วก็มีผลประโยชน์ในหมู่บ้านของเราได้มาเสนอความคิดเห็นของในชุมชนในหมู่บ้านเราค่ะ
ยังไม่พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะประชาคม
ค่ะ ชาวบ้านมะตูมจึงไม่รอช้า พากันเตรียมจัดเวทีประชาคม เพื่อร่วมกันคิด ร่วมกันตัดสินใจ และร่วมกันวางแผนพัฒนาอย่างมีเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นโครงการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน การส่งเสริมอาชีพ หรือการพัฒนาคุณภาพชีวิตในด้านต่างๆ ทุกเสียงทุกความคิดเห็นจะถูกหยิบยกขึ้นมาพิจารณาอย่างเท่าเทียมเวทีประชาคมครั้งนี้ไม่ใช่แค่เวทีพูดคุยธรรมดา แต่มันคือเวทีแห่งความหวัง ทุกคนมีโอกาสแสดงความคิดเห็น ไม่ว่าจะเป็นเด็ก เยาวชน ผู้ใหญ่ หรือผู้สูงอายุ เสียงของเราถูกนับรวมเหมือนกันหมด ความตั้งใจของชาวบ้านมะตูมสะท้อนให้เห็นถึงโครงการ SML ไม่ได้เป็นเพียงกลไกทางนโยบาย แต่คือเครื่องมือสร้างพลังใจ และความร่วมมือระหว่างคนในชุมชนที่จะลุกขึ้นมากำหนดอนาคตด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ในวันนี้บ้านมะตูมหมู่หนึ่งจึงกลายเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของชุมชนที่ใช้โอกาสจากนโยบายรัฐมาเป็นพลังในการเปลี่ยนแปลงและเดินหน้าสร้างความยั่งยืนในแบบที่พวกเขาภูมิใจ
ให้กองทุนส่งเงินมาให้พวกชาวบ้านเยอะๆต้องมาเจ้าบุตรนะ